สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นใคร นี่นะครับวาลาโฮวิดของเรานั่นเอง ก็ลองเล่นไปแล้วนะครับห้าแมตช์แต่ก็ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ก็เลย นั่นนี่ก็เลยลองเอามาเล่นแล้วแบบอัดวิดีโอแล้วกันนี่นะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปดูสเต็ปพวกวิ่งพวกอะไรบ้างดีกว่านี่นะ dribbling แปดสิบแปด ball control แปดสิบเก้าเลยเหรอ finishing เก้าสิบแปด heading เก้าสิบ โอ้ speed เก้าสิบเก้า speed ต้นเก้าสิบเจ็ดเลยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเร็วมาก ไปครับจะได้ไม่เสียเวลาไปเริ่มหาคู่แข่งกันเลยดีกว่า มาดูว่าเราจะเจอแรงอะไรกันนะครับ แรงอะไรเอ่ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด คนญี่ปุ่นหรือเปล่า โอ้โหเอาฟาติโอ้โหตกเอาเดมเบเล่มาแทนแล้วกัน ไป ลองไปดูทีมเขาบ้างดีกว่านะครับ โอ้สามสี่สาม โอ้ถือว่าแน่นนะกองหลังกลาง มีเนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้ร้อยหนึ่งด้วยนะครับผมเนี่ย มา มาเจอกันหน่อย มาดูกันครับว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะครับ บาร์เซโลนา
Saludos y bienvenidos a todos a un estadio que podríamos considerar el paraíso del fútbol.
แมนยูเจอบาร์เซโลนา ใครจะได้เคลียร์ก่อนครับ
Las condiciones climatológicas
เป็นฝ่ายเรานะวาลาวิด
no podían ser mejores, así que las llamas de la expectación
จะเป็น คนเคลียร์นะครับ ส่งไปที่คาเซมิ โล
están a tope. Se ha hablado mucho durante las horas previas al encuentro sobre que no hay mejor manera de pasar una tarde.
คันเซ โล เมสซี่ ไปเดบรอยไปที่วาลา วิด วาลาวิดให้อิเนสตาอิ เนสตามา
Recuperarse de la comilona y disfrutar de las sobremesas en
ที่วาลาวิดวาลา วิด วาลาวิดยิงด้วยซ้ายติดเซฟครับโอ้โหโกรับได้อย่างชิวๆ
¡Menuda manopla del portero!
บอลอยู่ที่อิเนส ตา
El portero aquí le ha salvado totalmente la papeleta a la defensa, ¿eh?
สโค สโคเปิดให้เนมาคันเซโลดักได้เดบรอยว่าไงเดบรอย
Manda un pase largo.
ให้อิเนสตาอิเนสตาให้วาลาวิดวาลาวิดให้อุ้ย ชนกับแคมเบล
Consigue imponer su físico y acaba ganando el balón.
เมสซี่เมสซี่สวยปุโย อิเนสตาส่ง ที่วาลาวิดวาลาวิดแทงให้เดมเบเล่เดมเบเล่อยู่ด้วยครับเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จาก เดมเบเล่
¡Qué golazo!
วาลาวิดแทงให้อย่างสวยนะ ครับ
Un mensaje muy claro para el rival, ¿eh? A mí no me gusta
ไปครับเขาได้เขี่ยแฮร์รี่เคนมาที่เนมา เนมา ส่งให้โรรี่
Todos los jugadores han hecho un gran trabajo con esa transición rápida y contundente entre defensa y ataque, ¿eh?
โรรี่ให้โมริดโมริ ดว่าไงโมริดส่งให้เมสซี่เมสซี่
Contragolpe perfecto.
ส่งให้โมริดโมริด
No hemos tenido que esperar mucho para ver el primer tanto.
ให้สโคสโค ส่งติดเดบรอยสวย เมสซี่ว่าไงเมสซี่แทงให้ เวลาวาลาส่งติดแคมเบลครับ
La manda arriba.
ยังได้อยู่ที่เดมเบเล่อิเนสตามาที่เดบรอย
Iniesta. De Bruyne.
เดบรอยเดบรอยแทงให้วาลาวิดวาลาวิดมาด้วยขวาแล้วยิงโอ้โหชนเสา
Busca a alguien y se ofrece. Oportunidad de remate.
โอ้โหนี่ว่าจะเข้า ถนัดซ้ายนะครับตัวนี้ เนย์มาร์ได้บอลเลี้ยงผ่านไปแล้ว เนย์มาเนย์มาเนย์มาส่งให้เคนเคนมาที่เนย์มาเอ้าหลุดปูโยว่าไง ปูโยว่าไงเคนยิงเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ จะโดนตีเสมออย่างเร็วเลย
Hay que entender al portero, ¿eh?
อิเน สตาไปครับ
Ya que la defensa le tapó el balón hasta el último momento.
เดวี่ เราจะเอาคืนให้ได้ เดวี่เพราะถ้าแพ้แรงลงรัวๆแน่นอน เอาแบตขึ้นเตือนขอโทษด้วยนะครับ อิเนสตา อิเนสตาส่งให้เดอะบรอยเดอะบรอยเสียบอลโรดี้
Merecidísima remontada, ¿eh? Merecidísima.
เมื่อกี้แบตขึ้นเตือน
Parece que el rival se durmió los laureles tras adelantarse en el marcador y no supo coger lo difícil.
ขอโทษด้วยนะครับ ปู โยว่าไงปูโยดักได้ บอลอยู่ที่เดวี่ เดวี่มาเดอะบรอย เดอะบรอยไปที่อิเนสตาอิเนสตาส่งให้วาลาวิชวาลาวิชให้เมสซี่เมสซี่ให้วาลาวิชวาลาวิชโอ้โหก็ยังไม่ได้นะครับบอลฉลับไปมาไปมา โรดี้ ที่สโคสโคไปที่เคนเคนสวยวันได้ เดบรอยให้เมสซี่เมสซี่ให้เดมเบเล่เดมเบเล่แทงให้วาลาวิชวาลาวิชวาลาวิชไม่ได้ครับ โมริดเปิดมาให้เนมาเนมาหมงให้เคนเอ้าคาเซมิโร่ตักไม่ได้ครับเคนให้เมสซี่เมสซี่ เมสซี่หมุนพลิกให้โมริด โมริดมาที่เมสซี่อีกรอบครับมาที่สโคสโคสโคยิงด้วยซ้ายเอ้า เอ้า เข้าได้ไง โอ้ฉลับขาเข้านะครับโกล้มตัวลงไปแล้ว
Pero qué golazo, ¿eh? Qué pedazo de gol, impresionante. Vaya golazo.
อะไรครับเนี่ย บอลมาที่แคมเบล เมสซี่ อินซา เนมา สวยครับเนมาเอาไม่ได้นะ อินเน ซ่ามาที่วาลา
Te digo una cosa, ¿eh? A veces es más sencillo en fútbol darle la vuelta a un resultado que defenderlo.
วาลาโฮวิด วาลาโฮ วิดให้เดมเบเล่อืมจ่ายไม่ดีครับ
Ahora lo que tienen que hacer es demostrar que también son capaces de hacerlo.
เบเคนส่งไปที่โมริด โมริดส่งให้โรรี่โรรี่ โรรี่ให้มาที่โมริดโมริดให้เคนเมสซี่หลุดแล้วมาที่โมริดแทงทะลุช่องโมริดว่าไงโมริดว่าไงเปิดมาให้แฮร์รี่เคนสวยปูโยดักได้ เอาส่งไม่ดีเท่าไหร่เอาก็ยังได้ครับ เดวี่เอาไป โอ้จบแล้วครับครึ่งหลังเอ้ยครึ่งแรกอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งโอกาสยิงเราสามต่อสองนะเขาก็สองต่อสอง มาครับเริ่มครึ่งหลังต่อเลย แฮร์รี่เคนเป็นคนเกียร์ ครับไปที่สโค
Menuda locura de primera parte, ¿eh? Ha ocurrido de todo, goles, remontadas, ocasiones, alternancia de situaciones.
ไปที่เนย์มาสวยครับเคน ใจเสีย
Es que es un espectáculo de partido.
เดบรอยมา ที่ เมสซี่
Vamos a ver por qué derroteros puede transcurrir la segunda mitad.
มาลาวิด ไปที่อิเนส ตาอิเนสตามา
Puede pasar de verdad cualquier cosa.
ที่เดวี่เดวี่เดวี่ ส่งไปที่อิเนสตา อิเนสตาให้เดบรอยเดบรอยแทงให้วาลาวิดสวยยิงด้วยขวาเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ครับผมโอ้ยพูด ผิด
Ojo, eh, puede que estemos ante un partido
สองประตูต่อสองนะครับ
que no voy a hacer cábalas con lo que pueda ocurrir.
Ahí hemos visto una cosa, ¿eh? Lo raro
สวยมากครับลูกนี้
un error en el centro del campo, señores. Es que en cuestión de segundos, un robo de
เขาเขี่ยแล้วครับ เขาเขี่ยเร็วไม่ค่อยได้ดูไฮไลท์กันเลยนะครับกดข้ามรัวๆบอลมาที่เมสซี่เมสซี่
Sabíamos una cosa, iba a ser un partido igualado y de momento vemos que en efecto así está siendo.
สวยเดมเบ เล่ได้บอล เดมเบเล่หมุน ส่งไปที่วาลาวาลาได้ไหมดักได้ด้วยเกมเบล
Se veía que esa jugada
เมสซี่ส่งให้แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนยิงด้วยเท้าซ้ายครับ ยิงได้มุมครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนครับก็กดรอเขาเลยมามาแล้ว มาไหนสวยมงได้บอลมาที่วาลาโฮวิดวาลาแทงให้เดมเบเล่เดมเบเล่โอ้โหจับบอลยาวเสียครับ เบเคน เบเคน โมริดสวยเดบรอยเดบรอยอืมยังแย่งไม่ได้ครับบอลอยู่ที่โมริด โอ้โหโมริด double touch หลบมาเฉยเลย โมริดแทงให้เนมาเนมาว่าไงโอ้โห เรียบร้อยครับ สามประตูต่อสองเนมายิงด้วยซ้ายนะครับ อืม
Y otra vez se adelantan en el marcador.
ไม่ไม่เปลี่ยนดีกว่าครับ เอาตัวเดิมนี่แหละเล่นก่อน มาครับ
Hay cambio,
บอลมาที่อิเนสตามาที่เดวี่ เดวี่ใจเสียแต่เดมเบเล่ยังได้เดมเบเล่ไปที่อิเนสตาอิเนสตา
Pues el de siempre,
ส่งมาให้เดวี่เดวี่ไปที่อิเนสตาคืน มาที่เดบรอย
De Bruyne.
เดบรอยไปที่วาลาโฮวิชวาลาโฮวิชจับได้แล้วยิงด้วยขวาเรียบร้อยสามประตูต่อสามนะครับผม มารับเสมอแล้ว สวยสวย เขาประกบห่างนะเมื่อกี้แต่ยังไม่เห็นวาลาโฮวิชยิงด้วยซ้ายเลย ยิงด้วยแต่เท้าที่ไม่ถนัดนะ ทางขวาไงเอา สวยยังดักได้อยู่นิดนึง
Le pegó el balón sin mirar a portería, es tremendo, es de los que siempre tiene en mente dónde está el balón.
เปรี่ให้เนมา เป รี่เปรี่ได้สวยว่า
¡Qué golazo!
ไอ คันเซโล
Y consigue
คันเซโลมาที่อืม เมสซี่มาที่คาเซมิโลมาที่เดบรอย
Consiguen
เดบรอยมาให้ทางนี้
encuentro de nuevo. Es que el rival ha aprovechado la falta de concentración y eso no puede ser, hombre, no puede ser.
เดวี่ส่งให้เดมเบเล่ครับ เดมเบเล่ว่า ไงเดมเบเล่หมุนแล้วก็แทงให้เดวี่เดวี่กระชากกระชากมากระชากมาแล้วก็เปิดให้มาแล้วพิดเอ้ายิงไม่โดน
No habían terminado de celebrar el gol anterior y de nuevo ya empate.
โอ้ยเกือบจะแซงได้แล้วเสียดาย นอยเออจะให้ใคร มาที่สวย เดวี่ดักได้นะ เดมเบเล่เดมเบเล่แทงให้ สวยเดวี่เดวี่เดวี่มาให้เอามอนตะกุตะกักเดมเบเล่เอ้า โอ้ผมไปกดโดน
Creo que se merecen más.
แบบชิป
Se nota que están intentándolo por todos los medios.
เสียดายครับ
Gran trabajo por su parte.
เสียดายมากๆเลยตอนนี้เกรงแล้ว บอลอยู่ที่เนมาเนมาให้รูเมนิเก้รูเมนิเก้สวยเบียดได้ ฟาวหรือเปล่านะโอ้ฟาวเขาอีกแล้วนะครับ เสียฟรีคิกครับ ฟาวเก่ง ขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกัน เปลี่ยนตำแหน่งบ้าง น่าจะเหนื่อยแล้วนักเตะ เอา นี่นะครับ เปลี่ยนเอาเมสซี่มาเล่นตรงกลางแทน ซานโชไปเล่นขวา เปลี่ยนตำแหน่งเดียวครับตอนนี้ มาครับ มาลุ้นกันว่าเขาจะยิงฟรีคิกเข้าหรือเปล่า ใครจะเป็นคนยิงเอ่ย ยูฮันครับเหรอ เขาจะเปลี่ยนเป็นใครกัน เนมาเหรอ เนมาว่าไง เนมายิงติดกำแพงครับสวย ยูฮันครับจะเป็นคนเปิดมุมครับ คาเซมิโร่วิ่งมาดักแล้ว คาเซมิโร่มงได้ เอ้า เขามงได้นะครับ เปรี่ นอยเออ เปิดไปให้ใคร
Se pensaba que el portero no iba a llegar ahí, ¿eh?
วาลาวิดวาลาวิด
Pero se equivocaba.
ให้ซานโช ซานโชแทงให้วาลาวิด วาลาวิดหลุดมาแล้ว หลุดมาแล้วก็แปด้วยซ้ายแบบเบาเรียบร้อยแซงแล้วนะครับ สี่ประตูต่อสาม สวยครับ ทำสวยลูกนี้ นาทีที่แปดสิบเจ็ด แถมวาลาวิดนั้นแฮตทริกอีกนะครับ
De la defensa y les ha castigado como
ยิงไปแล้วสาม แอสซิสต์ไปแล้วหนึ่งนะครับผม บอลอยู่ที่เปรี่ เปรี่ เปรี่เจอไนเปรี่ส่งมา
Se lo merece, ¿eh?
สวยปุโย
Pero
โอ้ ตรงติดเนมา เนมายิง โอ้ ติดเซฟหน่อยเออ เกือบสี่สี่แล้วนะครับ โห เกือบจะ เสมอ แล้ว
Aplaude por la labor del portero. Está claro que se lo merece. La tajada es bárbara, bárbara.
โชคดีที่นอยเออร์ยังช่วย เรา จ่ายไม่ดีนะ ผมพลาดเองตอนจ่ายไป โยนครับว่าไง จะเปิดสั้นหรือเปล่า โรมินิเก้ โรมินิเก้ส่งมาให้โยนครับ โยนครับ โยนครับ เสียบอลให้เมสซี่ เมสซี่มาให้วาลาวิท วาลาวิทให้ไปที่ซานโช ซานโชว่าไง ซานโชว่าไง แทงให้วาลาวิท ส่งให้วาลาวิท วาลาวิทกระชาก กระชาก แล้วก็ส่งให้ซานโชคืน เรียบร้อย ห้าประตู ต่อสามนะครับผม แซงแล้วครับ มาแซงตอนช่วงหลัง ยิงสามแอสซิสต์สองนะครับ วาลาวิทส่วนซานโชลงมาแป๊บเดียวเอง ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งครับ ก็จบเกมไปแล้วนะครับ สำหรับการ เล่นวาลาวิทครั้งนี้ ไปที่สกอร์ห้าประตูต่อสาม ห้าประตูต่อสามนะครับ โอ้โอกาสยิงเท่าๆกันเลยนะ แต่เขาตรงกรอบเยอะกว่าเรา แต่เราครองบอลมากกว่าเขา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย
La verdad, cuando marcas pronto tienes
ไปดู
todo, ¿eh? Le coges ritmo al
แมนออฟเดอะแมตช์ตรงคนนี้ครับ วาลาวิท เก้าจุดศูนย์ โอ้ซานโชเพิ่งเข้ามาได้ หกจุดห้า เลย แล้วก็เดมเบเล่ก็ หกจุดห้า
Se nos acaba el tiempo.
ฝั่งเขาเข็นเยอะๆสุดแล้วก็แมนซี่นะ นี่นะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเล่นวาลาโฮวิชครั้งนี้แหละ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ